โอมชานติ วันนี้วันที่ 14 เดือนกรกฎาคม ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานให้เปิดร้านใหญ่ๆ ในเมืองใหญ่ๆ ให้มีการพบปะกันวางแผนและคิด จะเพิ่มการทำงานรับใช้ได้อย่างไร คำถามทุกๆคนรู้เกี่ยวกับความมหัศจรรย์ทางกายแต่ว่าอะไรคือความมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมดที่ลูกๆเท่านั้นที่รู้จัก คำตอบ ความมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมดก็คือพ่อผู้ประทานการรอดพ้นสำหรับทุกคน ตัวท่านเองได้มาและสอนเรา เพื่อที่จะบอกทุกๆคนเกี่ยวกับความมหัศจรรย์นี้ ลูกก็จะต้อง มีการโชว์ที่ร้านของลูกอย่างมากมาย เพราะเมื่อผู้คนเห็นการโชว์มากมายเท่านั้นที่พวกเขาจะไปที่ใดที่หนึ่งได้ เพราะฉะนั้น ร้านที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดควรจะอยู่ในเมืองหลวง เพื่อที่ทุกคนสามารถมาและเข้าใจได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้รักษาเป้าหมายและจุดหมายของลูกไว้เบื้องหน้าลูก และคงอยู่อย่างซาบซึ้ง จงมาเป็นนายสัญญาแพทย์ทางจิตวิญญาณ และให้การฉีดยาของความรู้นี้กับทุกๆคน พร้อมกับการทำงานรับใช้แล้ว ให้เก็บชาร์จการจดจำ แล้วลูกนั้นก็จะคงอยู่อย่างมีความสุขได้ จุดที่สองให้มีมารยาทที่ดี เมื่ออยู่ในการสนทนาอยู่กับคนอื่นๆ ให้เอ่ยอ้างถึงผู้อื่นด้วยความเคารพ จงอยู่อย่างมีหัวใจกว้างใหญ่ในทุกๆงาน พรขอให้ลูกๆนั้นจงใช้พรของสติปัญญาที่สูงส่งและการมองเห็นภายในที่สูงส่งของลูก ให้อยู่เหมือนกับดอกบัวและอยู่เหนือแรงดึงดูดต่างๆของอวัยวะทางกาย ตราบเมื่อ ลูกๆบรามินทุกคนนั้นถือกำเนิดเขานั้นได้รับพรของสติปัญญาที่เต็มไปด้วยพลังและการมองเห็นภายในที่สูงส่ง จากบัพดาดา ลูกผู้ที่ใช้ของขวัญวันเกิดของพวกเขาอย่างแม่นยำ จะคงอยู่อย่างมั่นคงเหมือนกับดอกบัวที่นั่งอยู่บนสภาพที่สูงส่ง แรงดึงดูดชนิดต่างๆ เช่น ความสัมพันธ์ของร่าง การครอบครองของร่าง หรืออวัยวะทางกายต่างๆไม่สามารถดึงดูดพวกเขาได้ พวกเขาคงอยู่เหนือแรงดึงดูดทั้งหลาย และอยู่อย่างเบิกบานแจ่มใสตลอดเวลา พวกเขามีประสบการณ์กับตัวเขาเอง ว่าได้ก้าวห่างออกมาจากแรงดึงดูดยุคเหล็ก ไม่บริสุทธิ์และมีกิเลสทั้งหมด แล้ว คติพจน์เมื่อลูกนั้นไม่ได้ถูกกระตุ้นอีกต่อไปแล้ว การอยู่อย่างเป็นตัวของพลังของลูกนั้นก็จะได้รับการเปิดเผย อัจฉะโอมชานติ